วันนี้เราจะติดตั้งกรวดเนี่ยนะครับบนพื้นปูนที่เราเทราดเอาไว้ทำเป็นแนวทางเดิน มันจะต้องเดินบนกรวดที่ไม่มีเสียงก๊อบแก๊บของกรวดเผื่อว่าบ้านหลังนี้จะใช้สำหรับถ่ายทำละครเสียงจะได้ไม่รบกวน เรามาดูเทคนิคกัน ในขณะที่มีช่องทางเดินที่สามารถเดินได้โดยไม่ก่อให้เกิดเสียงน่ารำคาญนั่นเองครับ หลังจากที่ผมได้ลงภาพนิ่งอัปเดตทางเดินในสวน Australian Cottage ของผมไปเนี่ยนะครับ มี feedback มาเยอะแยะเลย เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากรู้นะครับว่าทางเดินที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยทำยังไง ถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องเลือกหินและกรวดที่เราพอใจก่อน ซึ่งสิ่งที่ผมใช้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าแกลบแม่น้ำเบอร์ห้าแล้วก็มาผสมกับหินส้มแล้วก็หินขาวครับมันก็เลยจะได้สีที่ค่อนข้างจะแปลกตาแล้วก็สวยพอสมควรนะครับจริงๆแล้วสวนนี้เนี่ยมันจะเป็นสไตล์สวนกรวดในสไตล์ออสเตรเลียทางเดินที่เราต้องการที่จะให้เดินเข้าไปในตัว cottage เนี่ยครับมันจะต้องเดินบนกรวดที่ไม่มีเสียงก๊อบแก๊บของกรวดเผื่อว่าบ้านหลังนี้จะใช้สำหรับถ่ายทำละครเสียงจะได้ไม่รบกวนวันนี้เราก็เลยจะติดตั้งกรวดเนี่ยนะครับบนพื้นปูนที่เราเทราดเอาไว้ทำเป็นแนวทางเดินเพื่อที่จะได้เชื่อมต่อกับตัวกรวดเนี่ยนะครับที่เราจะโรยบริเวณสวนแยกโซนกันครับเรามาดูเทคนิคกัน ตอนนี้ทีมช่างนะครับเอากรวดมาคลุกเคล้ากับน้ำยา พิเศษในการที่จะมา fix ไอตัวเม็ดกรวดเหล่านี้เพื่อที่จะมาปูลงบนนี้เคลือบแล้วหน้าตาเหมือนกายศาสตร์เลยใครโผล่มาแล้วห้ามชิมนะคือเราจะเคลือบคลุกเคล้าที่ตัวเม็ดกรวดแล้วก็เอามาเทแล้วก็อัดลงตรงนี้นะครับใช้เวลาพอสมควรในการที่จะได้ให้เขาแห้งแล้วจากนั้นเนี่ยไอตัวน้ำยาก็จะเคลือบเอาไว้ทำให้ตรงนี้เนี่ยนะครับเนียนเรียบไปกับโซนที่เราตั้งใจจะปูกรวดในสวนแต่สามารถเดินทับได้โดยที่กรวดไม่กระเด็นและไม่มีเสียงนั่นเอง คืนแล้วครับตรงนี้แหละจะเป็นตรงที่หนาไม่เหมือนคนอื่น ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะทำแบบนี้และไอ้ตัวน้ำยาเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงครับอันนี้ไม่ใช่งานโฆษณานะแต่ว่าให้เป็นเกร็ดความรู้น้ำยาที่เราเลือกใช้เนี่ยมันคือน้ำยาอะไร
มันจะคล้ายๆโพลิเมอร์เรซินอะไรประมาณนี้ครับ
นี้เวลาที่เราจะ search หาเป็นน้ำยาเนี่ยเราจะใช้คำว่าอะไร
ทรายล้างสำเร็จรูป
ทรายล้างสำเร็จรูปแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เห็นมีให้เลือกหลากหลายแบรนด์หลากหลายเกรด
มันจะมีอยู่ประมาณสองหรือสามเนี่ยครับ
อ๋อสอง part ในที่นี้คือสองอย่างน้ำยามาผสมกันผมนึกภาพอย่างเวลาเราย้อมผมอะไอ้พวกตัวย้อมผมสำเร็จรูปมันก็จะมีน้ำยาสองแบบมาผสมกันแล้วมันถึงจะเกิดเป็นสี
เอามาผสมกัน ใช่ครับ ทำปฏิกิริยาเคมี
อ่าแล้วถึงจะย้อมผมได้อันนี้คล้ายกันขั้นตอนในการทำมันต้องเริ่มต้นไงคุณลุย
อ่า มันก็มีสัดส่วนของหิน มันจะมีสัดส่วนมาให้อยู่แล้ว
อือหือ
ทีนี้ทุกอย่างต้องสะอาด พื้นผิวก่อนจะทำเนี่ยสะอาดและแห้ง แล้วก็ต้องผสมให้เข้ากัน แล้วก็คลุกเคล้าเข้ากับหิน แล้วค่อยเอามาฉาบบนพื้นนี่ครับ
แล้วก็ค่อยใช้เครื่องมือเนี่ยอัดให้เขาแน่น
ใช่ครับ
ทิ้งเวลานานเท่าไหร่ฮะหลังจากที่เราฉาบไว้
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงห้ามใครมาแตะมาเหยียบเด็ดขาดแล้วเราก็จะได้พื้นกรวดที่เตะแล้วไม่กระเด็น
สวยและเงางามแข็งแรง
นานโอ้โหเป็นพรีเซนเตอร์เขาหรือเปล่าเหอะ <laughs> ขอบคุณครับ และโซนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นทางเดินที่เราปลูกกรวดเรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตว่าเดินเนี่ยไม่มีเสียงเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีความเนียนเหมือนกับเป็นทางโรยกรวดเลยไอเดียนี้เนี่ยเอาไปปรับใช้ได้นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นตอนต่อมาก็คือหลังจากที่เราทำทางเดินตรงนี้เนี่ยเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้านข้างเนี่ยผมก็จะปูกรวดแบบเดียวกันนี่แหละครับตลอดทั้งแนวเลยเพื่อให้กลายเป็นสวนกรวดสไตล์ออสเตรเลียแล้วก็มีความเชื่อมต่อกันในขณะที่มีช่องทางเดินที่สามารถเดินได้โดยไม่ก่อให้เกิดเสียงน่ารำคาญนั่นเองครับหลายหลายคนสามารถเอาไอเดียนี้ไปปรับใช้เป็นทางเดินในสวนได้นะครับแล้วแต่สไตล์ที่คุณชอบเลย เอาละครับใครที่อยากจะได้ทางเดินในสวนสวยๆแบบนี้นะครับก็ลองทำกันดูวัสดุในการที่ทำเนี่ยมันมีหลากหลายอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองไป search หาใน Google ดูนะครับเพราะว่ามันมีหลากหลายจริงๆแล้วมันก็มีขั้นตอนและก็เทคนิคบอกเลือกตามความเหมาะสมเลือกหินที่คุณชอบแล้วก็ดีไซน์สวนด้วยตัวของคุณเองผมเชื่อว่าดุ๊กปรับให้ อี พี นี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณมีทางเดินสวยๆในสวนครับ